สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับหนูวังเวงครับ วันนี้เราจะมาคำนวณ ว่าหวยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวบนมีเลขเด่นอะไรกันบ้าง ในการคิดคำนวณเลขเด่นสามตัวบนนะครับเพื่อนๆ เราต้องทราบว่า สามตัวบนงวดที่แล้วออกเลขอะไรนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวบนเลขที่ออกคือ ห้าศูนย์สี่ ครับเพื่อนๆ เรานำห้าบวกกับศูนย์ได้เท่ากับห้า เรานำศูนย์บวกกับสี่ได้เท่ากับสี่ เมื่อตัวนี้จบเลขสี่แล้วเรานับต่อมาเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ฉะนั้นสามตัวบน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม จะต้องประกอบไปด้วยเลขศูนย์ สี่ ห้า แล้วก็หกครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ จากสูตรเราคิดคำนวณได้เลขศูนย์เลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับศูนย์ สี่ ห้า หก ถ้าเพื่อนๆทิ้งศูนย์ สี่ ห้า หกไปโอกาสที่เพื่อนๆจะถูกสามตัวบนค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับแต่ถามผมนะครับใจผมรักสี่ครับยังไงเพื่อนๆติดสี่ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับเพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการคิดคำนวณสูตรหวยเป็นหลักทางสถิติอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ฉะนั้นตัวเลขที่คิดคำนวณได้ก็ให้เพื่อนๆเอาไปประกอบในการเสี่ยงดวงกันคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ